ครับวันนี้วันที่ 26 นะครับมิถุนายน 2568 วันนี้เรากรรมการตัดสินปลาเรียบร้อยแล้วฮะว่าใครได้รางวัลอะไร เดี๋ยวผมจะพาชมทีละตัวนะครับ รางวัลชมเชยครับผมตู้3ปลาพี่คมครับตัวนี้ เราคาดการณ์ว่าต้องติดรางวัลใดรางวัลหนึ่งแน่นอน นี่นะครับตู้ใบที่5ปลาของพี่อุ้มฮะรางวัล รองอันดับ2
1493.
นี่ฮะ ตู้เบอร์7ครับ P4 FC 1493ตัวนี้ติด
บอกเขาแล้ว
รางวัลชมเชย
เออ
เออนะฝากประกาศเลยแล้วกัน
ได้ครับ และนี่ครับ ปลาพี่โอ๊ต รางวัลชนะเลิศอันดับ1ครับ P24 ครับแล้วก็ตู้ที่10ครับ ตัวนี้ ปลาของพี่ไดนะครับ อันดับ2
รางวัล
แล้วข้ามมาเลย อีกตัวหนึ่งนะครับ ตู้เบอร์12รางวัล รองอันดับ1คืออันดับ2นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราชมปลาแดงกันต่อนะครับ ยาวเลย นี่ครับตู้เบอร์15ฮะ ติดรางวัลชมเชยตัวนี้ปลาพี่อุ้มนะครับ ตู้เบอร์17ครับ รองรางวัลอันดับ2รางวัลชมเชยครับตู้เบอร์20รางวัลชมเชยครับ ตู้เบอร์22ตู้เบอร์23ครับรางวัลชนะเลิศ สีดีมากครับ รางวัลรองอันดับ1ครับ ตู้เบอร์24 ครับผมก็วันนี้ยังไม่มี ทางผู้จัดงานยังไม่ได้เปิดให้บุคคลภายนอกเข้ามาครับบุคคลภายนอกจะเข้ามาได้ในวันพรุ่งนี้นะครับ วันเสาร์ที่ 27 วันนี้เราก็ผมได้มาแจ้งทุกท่านไว้ก่อนได้ขออนุญาตทางผู้จัดแล้วก็เข้ามาถ่ายคลิปไว้ก่อนว่าใครได้รางวัลอะไรบ้าง วันนี้เราได้เกียรติจากคุณลินคอนนะครับ เดี๋ยวหาคุณลินคอน คุณลินคอนครับเจ้าของ TGA ครับเดี๋ยวลากันไปด้วยคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ